ขณะนี้ภาพที่จับนี้ก็คือเป็น ยอดเขาของเขาท่าพระนะครับ ตรงนี้จะมีเมื่อไปวัดเขาท่าพระแล้วก็ขึ้นไป จุดนี้จะมีจุดจอดรถแล้วก็ จะมีทางขึ้นไปถึงตรงยอด ไหว้พระตรงยอดนี้ได้นะ ถ้าขับรถมา จาก ตัวจังหวัดชัยนาทตามถนนพหลโยธินมุ่งหน้าไปทางอำเภอมโนรม เขาท่าพระจะอยู่ด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวจะพาไป อยู่เทิร์นข้างหน้า จะมีป้ายชัดเจน เราอยู่เทิร์น ตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ราคาชามละยี่สิบบาท ทางตรงโน้นขามา ก็จะผ่าน โรงพยาบาลชัยนาทถนนเส้นนี้คือถนนพหลโยธินนะครับ ผ่านโรงพยาบาลชัยนาทแล้วก็เสาอากาศการคมนาคมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นป้ายชัดเจน ตามเรามาต่อ มีร้านค้าประจำหมู่บ้านนะ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว โอ้มีกาแฟมีสุกี้ เดี๋ยวขากลับอาจจะแวะชิมสักหน่อยฮะ ลองดูว่า จะพาท่านไปหลงไหม <laughs> ผมเป็นคนจอมหลงตลอดอะ หลงทางเนาะ หลงทางเสียเวลาแต่ก็ไปถึงทุกครั้ง เห็นไวๆไหมครับตรงโน้น ลองดู ในตัวจังหวัดชัยนาทนี่มี เขาขึ้นไปไหว้พระแล้วเป็น unseen สำหรับการท่องเที่ยวด้วยก็ สามเขา อำเภอตาคลีหนึ่งเขา อำเภอเมืองอุทัยหนึ่งเขา จังหวัดนครสวรรค์มีหลายเขานะ จะไม่ผิดน่าจะ ท่าตะโกก็มีเขาแล้วก็มีวัดอยู่บน เขาเป็นวัดที่สวยงาม พอมาถึงนี่นะครับ นี่คือวัดเขาท่าพระชัดเจนมีป้ายอยู่ ตรงนี้เป็นทางออกอีกด้านหนึ่งของวัดเราก็เลี้ยวซ้ายไปเลย แล้วก็จะมีสถานที่ของบรรพชนคนย่านนี้นะครับ อยู่เต็มซ้ายมือครับ ก็ขออุทิศส่วนกุศลให้กับทุกดวงวิญญาณด้วยหากมีใครถาม ถามให้เราตอบ ว่าชอบภูเขาหรือทะเล ไม่ยากใช่ไหม ถ้าใครจะตอบ สิ่งที่ชอบรู้อยู่แก่ใจ แต่ตัวผมเองชอบภูเขาภูเขานะครับ แล้วก็ป่าไม้ เดี๋ยวจะพาท่านลงไปดูตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไรล่ะศาลาหรือวิหารนะที่ถ่ายให้เห็นเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านตามเราไปดูหากมีใครถาม ถามให้เราตอบ ว่าชอบภูเขาหรือทะเล นี่คือตัวเมืองจังหวัดชัยนาทเนาะไม่ยากใช่ไหม ถ้าเราจะตอบ สิ่งที่ชอบรู้อยู่แก่ใจ รู้อยู่แก่ใจทุกท่านไหมครับ I'm so happy for everything which I see. ตรงนี้เป็นทางที่เราขับรถผ่านวัดมาใช่ไหมครับ เราจอดรถที่วัดได้แล้วเราก็เดินขึ้นมา ขอเชิญทุกท่าน ทำสมาธิ แล้วก็อนุโมทนาบุญพร้อมกับอุทิศส่วนกุศลพร้อมกันนะ สาธุ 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 อ่ะ เดี๋ยวจะพาท่าน ทุกท่าน เดิน adventure ขึ้นไปข้างบน อันนั้นเป็นศาลาเก่าเนาะแล้วก็มาสร้างศาลาตรงนี้ เสริมขึ้นมา เป็น จำจำจำท่านผู้ใหญ่ที่เป็นแม่งานในการสร้างไม่ได้ละ นี่ครับคือทางที่ขึ้นมา มีสถานที่จอดรถกว้างขวางนะครับ มีห้องน้ำห้องท่าสมบูรณ์ นี่คือทางขึ้นไปจุด unseen จริงๆรถก็เข้ามาได้แล้วก็เคยเอาเข้ามา เพียงแต่ว่า ถึงจุดปลายๆนั้นน่ะ มันจะมีกิ่งไม้เยอะก็ไม่อยากให้มันขูดข้างรถอ่ะ ก็เดินไปนิดหน่อยแล้วก็ชมธรรมชาติด้วย ซ้ายขวา นี่คือ เขาท่าพระ บนยอดเขาจะเป็นจุด unseen อันนี้เขาเขียนบอกอะไรครับเนี่ย จางไปกับ สายฝนลมแล้วก็แสงแดดและ โอ้ เขารู้ว่าคนเดินมาเนี่ย อาจจะเหนื่อย ก็เลยมี <laughs> มีเก้าอี้ให้นั่ง แต่เราจะไม่นั่ง เพราะถ้านั่งแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่า โอ้แก่แล้ว <laughs> ทั้งๆที่เราก็เฒ่าแล้วนั่นแหละ เออ เฒ่าไม่เฒ่าก็ฟังเสียงลมหายใจก็แล้วกัน ว่าหอบดังไหม <laughs> โอ้เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะ ว้าย หอบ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  <laughs> นี่ขนาดลูกชาวไร่ชาวนานะครับ ยังหอบอ่ะ <laughs> เนี่ยกิ่งไม้ เหนื่อยครับท่านผู้ชม หอบครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบอกแล้วจะหอบทำไมล่ะ ทำไมไม่วางเสียล่ะ <laughs> มันหอบหืด <laughs> ไม่ใช่หอบของ เออ ถ้าไปภาคเหนือเนี่ย จะผ่าน หมู่บ้านนะ หมู่บ้านแรกชื่อว่าบ้าน แม่หอบ ถัดไปอีกหน่อยก็จะมีหมู่บ้าน ไม่หน่อยแล้วครับ ไกลเหมือนกัน ชื่อ บ้านแม่วาง นะครับ เดิมทีตรงนี้จอดรถได้นะ ปัจจุบันก็จอดได้เพียงแต่ว่า ทางเข้ามานั้นอาจจะขีดข่วน ข้างรถได้ กิ่งไม้นะครับที่มันยื่นยาวมา พอผ่านบ้านแม่วางไปแล้ว ก็จะเป็น บ้านแม่เหาะ <laughs> บ้านบ้านแรกนะครับ <laughs> ชื่อ แม่หอบ เออ แล้วก็แม่วาง บ้านแม่วางแล้วก็พอวางแล้วก็แม่เหาะเหาะได้เลย เหนื่อย เหลือเกินเนาะชีวิต ไม่มีสิทธิ์ ปฏิเสธความ เหนื่อยล้า ยังยังร้องเพลงได้ นมัสการ พระพุทธรูปด้วยกันนะ อนุโมทนาครับ สาธุ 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 ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ผมบอกว่าเป็นจุด unseen เคยพาเพื่อนมา ที่ เป็นกลุ่มเรียกว่ากลุ่มตะลอน กลุ่มตะลอนทัวร์คือตะลอนไปเรื่อย นั่นคือแม่น้ำเจ้าพระยา ผมเองเป็นลูกเจ้าพระยา แล้วก็ ยังเป็นลูกสแกกังอีกฮะ สวยไหมเอ่ย มาได้นะ มากางเต็นท์ข้างบนยังได้เลยเนี่ยขออนุญาตทางวัดเสีย สงบดีแล้วก็มีบรรพชน นอนให้กำลังใจอยู่ ที่ถ่ายให้ดูไปแล้ว อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ เมื่อกี้เป็นด้านในเมืองอันนี้เป็นด้านภาคชนบท เป็นท้องไร่ท้องนา ภาคกลางมีเขาส่วนใหญ่เขาจะเห็นเป็นลูกๆชัดเจนนะ ถ้าไปภาคเหนือแล้วก็ไม่เป็นลูกเป็นเป็นเป็นพวง หรือที่เรียกว่าเป็นเทือกเขา อ่ะเคาะระฆังหน่อย เดี๋ยวจะลงแล้วนะ กราบนมัสการลาด้วยกัน ทำจิตใจให้เป็นสมาธิ กล่าวพร้อมกัน อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ แล้ว ก็ขอจากลา มิตรรัก แฟนเพลงหรือเปล่าครับ <laughs> แฟนภาพสิแฟนภาพ ภาพภาพถ่ายไลฟ์สดสิ ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ โอกาสหน้าจะพาไปชม จุด unseen บนภูเขา ในจังหวัดชัยนาทอีก เป็นวันพระไหนเดี๋ยวก็ จะถ่ายทอดให้ดูอีกทีท่านจะดูสดหรือว่าจะดูแห้ง ก็ตามสะดวก บ๊ายบายสวัสดีทุกท่านครับ